และแกสองคน
ไม่ไม่จะเพิ่งแกะจะไม่เคยแกะถังใหญ่ มันไม่มีถ้วยเล็กไงก็เลยจะชิมดู
ถ้ามาแกะทำใหญ่นะ จ้
วงเหมือนดู น่าจะกินไปแค่สองคำเอง
สนุกสนานมาก
ไว้คืนนี้ค่อยสักต่อ
ตอนนั้นแย่งกินไปคำหนึ่งทนไม่ไหว
กินส้มโอดีกว่า กินส้มโอกับบลูเบอร์รี่ไหม
ได้เหรอ
ได้เหรอ
ต้องให้คุณรัฐทำ
ได้เหรอ
พี่ต้นตอนนั้นพี่ต้นทำอ่ะทำเหมือนคุณรัฐอ่ะ
ได้เหรอ
โอ้ยยาดองเหรอ
แหลมไงเมายาดอง
เมาหมาก
ฉันชื่อแพรวจ้ะ ไม่ได้ชื่อยายแหลม นี่ก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นด้วย
จมูกก็ฉันชื่อแพรวอย่าไม่ได้ชื่อยายแหลม
แม่ล้อจังเลยล้อจังเลย
อะไรสักอย่างมา
อย่าว่าคุกปุ้มได้ปะ
เอ้าเอ้าแรง อุ้ย
ไปเจอไม่ให้อภัยนะคะคุณปุ้ม
มาแค่บอกเฉยๆว่าแพลเหมือนคุกปุ้ม
แม่แม่แม่
อย่ามามีซับเทคใช่ไหม
ไม่ใช่เลยครู
แล้วเพจอะไรคือหมายความว่า ครูปุ้มควรจะเป็นยายแหลมตัวจริง ไม่คุณถามแบบไม่เข้าใจจริงเลย
ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยขยายความ
ผมพยายามทำให้ทุกสิ่งดีขึ้น
จริงเหรอ
นิดจริง อยากมีปาร์ตี้ที่มันเป็นปาร์ตี้จริงๆอะ
เรื่องปาร์ตี้แบบไหนที่ไม่ใช่ปาร์ตี้จริงๆคะ
ที่มีเรื่องเล่าใช่ไหมคะครู
ตลอดที่ผ่านมามันไม่ได้เป็นปาร์ตี้
เล่าเรื่อง
ทุกคนมาร่วมกันสนุกสนานทั้งครูทั้งศิษย์ ใน
เอาไปเผื่อค่ะ
ในคืนวันในมื้อเย็นวันอาทิตย์อะไรเงี้ย
โอ้
นะ ซึ่ง น่าจะมีสักประมาณวีคสุดท้ายแบบต้อนรับห้าคนสุดท้ายที่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศอะไรเงี้ย น่าจะฉลองกันหน่อย อันนี้พูดลอยๆพูดลอยๆเผื่อคนจะมีไอเดียแล้วก็เอ้ยเอาสิ ทำกันอะไรเงี้ย แล้วก็เชิญครูมาให้หมดเลยนะทุกคลาสทุกคนเลย เพื่อมาร่วมแสดงความยินดี
โหจอยเอามา featuring กันเหรอ
อยากกินอะไรอ่ะ อาหารที่แบบ สมมุติถ้าเป็นอารมณ์ปาร์ตี้ในคืนวันอาทิตย์ที่ week ที่สิบเอ็ด
ปาร์ตี้เหรอคะ ไม่ต้อง
เอารถเข็นเข้ามาเลยนะเหมาเหมารถเข็นส้มตำมาเลยไหม
ข้าวหมูย่างอะไรเงี้ยครับ
เอามาเอามาเอามา
เอาจริงครับ
ไก่ย่าง
เบาๆนะ จิ้มจุ่ม
อุ้ยข้าวหมูย่างน้ำตก
ฮ้อน
จิ้มจุ่มกับจุ่มจิ้มมันเหมือนกันมาหาครู
จิ้มจุ่มจุ่มจิ้มไม่เคยได้ยิน
ปกติเขามีแต่จิ้มจุ่ม
ใช่
จิ้มจุ่ม
จุ่มแล้วจิ้ม
กับจุ๋มจิ๋ม จุ๋มจิ๋มคืออะไรเล็กๆน้อย
สังเกตว่าเฟรมจะยิ้มเล็กๆน้อยๆเวลาได้ยินอะไรแบบนี้
ๆอารมณ์มาเลย ทีนี้ไม่เห็นต้องบิ้วเลยเหรอวะ ต้องลุกไปต่อยอะไรไหม
ปลาห้องน้
มันลึ่งก็เกินเรา เอาแค่ทันเลนก็พอนะลูกบางทีมันเกินงามมันเกินงาม เราทำให้คนเขาแบบว่าเริ่มจากแบบน่าเอ็นดูมันจะกลายล้ำเส้นความน่าเอ็นดู
ติดภาพ
มันติดมันติด
อย่าลืมว่าเราอยู่ในสื่อนะ
จริงจริงบางทีมันเยอะไปแล้วมันดูแบบมันเกินงามแล้วมันดูแบบไม่น่าเอ็นดูละมันดูมัน
ถ้าวิ่งถ้าถ้าปาร์ตี้วิ่งท้ายต้องเอาเอาเข้ามาให้หมดเลย คนที่ออกไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคงเละอ่ะนะคงเละ
ไม่ได้ซ้อมอะครับ
เลอะเทะเลยนะ
ไม่ซ้อมไงก็วันอาทิตย์วันเดียว
วันเดียว
เดียว
ก็กลับเอาออกไป
มาวันศุกร์ดีกว่าครูมาแบบ แล้ววันเสาร์เข้าไปด้วยกันอะไรเงี้ยสนุกดี
ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวสมาธิ ก็เจอก็เจอ ถ้ามาก็มา ปาร์ตี้อย่างเงี้ย นี่ก็พูดลอยๆเงี้ย
เออ
ก็พูดลอย
อยากอยากแบบอยากให้มันเป็นบรรยากาศเหมือนวันเปิดบ้านอ่ะแต่มันเป็นวันปิดบ้าน เป็นวีคปิดบ้าน
ที่นั่งสบาย
เบา
นั่งสบายเหมือนนั่งบ้านนะ
ๆเชิญยังว่า
สิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดนะ
ตอนคุณเล่นไม่น่าเจออะไรแปลกๆป่ะครับ
จอยที่ประเสริฐ
ไม่เจอหรอ
ไม่มีอะ ทำไมเหรอ
ไม่มันเลยอ่ะ
เจอเหรอ เอ้าไม่ดี มันซาดิสนะถามตอนกูเล่นไม่น่าเจออะไรแปลกๆไหมบอกไม่มีอ่ะไม่เจอไม่มีเลยเหรอครับไม่มีไม่เห็นไม่มันเลย
ว้าเป็นอารมณ์ว้าทำไมไม่เจอวะ
เอ๊ะเว้ย
แล้วเราอยู่ในเนี้ยพอหลินออกไปแล้วยังมีใครเจออะไรแปลกๆอีกไหม
ไม่เอา
เอ๊ะหรือจริงๆแล้วหลินแอบทำแปลกเอง หลอกเพื่อน
เหรอจ๊ะ แม่น้องโยโย่เอฟเฟกต์
ครูก็เจอ ที่บ้านตัว
วันนั้นพี่โยโย่สวัสดีเขาผ่านเลยเรามีน้องโยโยโย่เอฟเฟกต์
ตัวเอง
แรงมันว่า
อุ้ยดูเนี่ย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 มันเริ่มก้าวล่าวแล้วนะเนี่ย
แล้ว
มันว่า
สองทีแปดรู้
<laughs>
เวลานี้ครูปุ้มจะโหด
ไม่เคยเห็นโหมดครูปุ้มโหดใช่ไหม ไหนโหดสิ
สร้างภาพต่อไป
ครูปุ้มน่ารักอ่อนโยน
นึกถึงตอนหลวงไม่ได้นึกถึงตอนออดิชั่น
เต็มที่ก็แค่เยือกเย็น
ครูปุ้มถามหนูใส่เกาะอกได้ไหม หนูตอบว่าค่ะ
เลิศเนาะ
บอกว่าไม่ได้ค่ะ เพราะมันเกาะไม่ติด
ได้เหรอ
ถามว่าปุ้มว่า
ได้เหรอ
ตอนนั้นเหรอ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ว่าว่าว่าเขาจะใส่ได้เหรอ เลิศนะ ฉีกมาถึงนี่อ่ะกระโปรงอ่ะหมายถึงว่าสั้นมาถึงนี่เลย
ตอนผีจีนชอบ
พีจีเนี่ย
แต่ตอนเจโรเนี่ย
แต่แต่เจโรนี่ขัดใจ
พอคอนเสิร์ตเลิกปุ๊บพวกนี้เดินกลับผมถึงถึงกับต้องสั่ง Tao ว่ากลับไปปั้มมันเลยนะ ช่วยปั้มมันหน่อยไม่ไหวแล้ว
เป็น mission
แล้วก็อยู่นั่งคุยนั่งอะไรเสร็จปุ๊บระหว่างขับรถกลับบ้านปุ๊บ ก็มีมี
message มา
มีทวิตมาบอกว่า Tao ทำตามที่ครูสั่งแล้วค่ะ คือคนดูทางบ้านน่ะ ส่งมาให้ เออก็ถามผมว่าปั้มแพรวเหรอบอกใช่ค่ะเฟรมช่วยด้วย
แล้วช่วยเคลียร์ด้วยปั้มกันตรงไหนปั้มกันตรงนี้เลย ห้องครัวนี่
กลางบ้านเลยจ้ะ
แล้วสุดท้ายใครมาห้ามไว้นะ แพรวาหรือใครนะ
แพรวา แพรวา
ฉันขอ ฉันขอเอง พี่ทำพี่แพรว
ขอทีขอทีอย่าทำเลยฉันขอที
พี่แพรบอกอย่าทำค่อยอย่าทำค่อย
แรง
ไม่ต้องขยายมาก
ไม่ใช่ค่อยค่อยไงภาษาพี่แพรเขาอย่าทำค่อย
ต้องข่อยต้องข่อย
พูดอยู่แบบแบบ
เออ
ว่าอย่าให้มันเกินงาม ไอ้นี่ก็เนาะ
ทีจ้ะ อัตโนมัติ
ก็ตีหัวด้วยช้อนให้แตกเลยเนี่ย
เปิด
ศพช่องไม่ได้เลยอ่ะ
เสียงของขวัญแล้วนะ กับแพรวได้อัดไว้บ้างปะ
ไม่ได้อ่านค่ะเพราะว่าจะไม่ได้ประสานเลย
เออพี่แพรวหาเสียงไม่เจอเหรอ
น่าจะอัดให้ อัดไว้แล้วก็ balance กัน
จริง ๆ จะเจอไหมเนี่ยลูก ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องนะ
ถ้าไม่มั่นใจ
จะเบาลงแล้วหนูต้อง
อยู่สั้นไปเลยเออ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 
ถึงวินาที
ต้องพอดีกัน
วินาทีนั้นอย่าเสี่ยง
เจอนี่ก็
หาเวลาซ้อมเท่านี้หน่อย
นะ ลง octave ล่างไปเลยก็ได้ แต่อย่าไปเสี่ยง นะอันตรายเกินไป หัวกันทั้งบ้าน แล้วแบบว่ามั่นใจในที่นี้คือหมายถึงว่ามั่นใจตั้งแต่โน้ตแรกที่ปล่อยนะ ไม่ใช่มาแบบว่าไถหาโน้ตนี้ก็ไม่เอานะ
เพลงที่ครูแนนร้องไว้อะเพราะๆทุกเพลงเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
ผมไม่น่ามารู้จักคุณแนนเลย
ทำไมนะคะ
อยากอยู่กับจินตนาการ
แรงอ่ะ
เห็นตัวจริงแล้ว
สงสารนะ
ไม่เห็นตัวจริงแล้วแบบเออเนี่ยศิลปินตัวจริง คือเขาเก่งแล้ว
เขามีความสามารถอ่ะ
เขาเก่งแล้วเขาแบบว่า เขาสูงสุดคืนสู่สามัญเขาไม่เห็นทำตัวว่าเขาเก่งเลยแต่จริงคือแต่แรกครูครูเคยได้ยินเพลงของของครูแนนแค่สองเพลง ตอนหลังครูก็ไป search ทุกๆเพลงแบบเพลงประกอบละครเพลงนู้นเพลงนี้แบบโอ้โหนี่ครูแนนร้องเหรอเนี่ย
ประกอบละครเยอะ
เจ๋งเป้งมากอะ ร้องเพราะได้อารมณ์แล้วเป็นตัวของตัวเองแล้วแบบ เสียงฟังแล้ว อย่าดูหน้าเลยว่ะ
ไม่ตอนแรก
จะโดนนะคะออกไปเนี่ย
ใช่ว่าแบบแบบแนว
ออกไปหนูจะโดนอะไรแบบนี้
เออต้องแบบแบบ
อย่าดูหน้านะ
แรงตรงนี้ ไม่แล้ว
ไม่หมายถึงว่าแบบ
แล้ววันหนึ่งมา
เก่งๆอ่ะ
มาซ้อมใหญ่เสร็จปุ๊บก็ออกไปข้างนอกปุ๊บแล้วครูแนนก็ถามครูรักครูรักไม่พอใจอะไรแนนป่ะคะ แบบหน้าตาซีเรียสแล้วทำไมอ่ะ บอกก็วันนี้ครูรักไม่เห็นแซวหนูเลย ครูครูไม่พอใจอะไรหนูหรือเปล่า เออไว้ไม่แซวมันก็รู้สึกว่าเราโกรธมันหรืออะไรเงี้ย
ปกติต้องแซวอ่ะ
ใช่ไหม นี่แซวแล้วนะ
เจ็บกลับไปบ้าน
วันนี้ทำหน้าที่เลย
ทั้งใหญ่เลย จริงเหรอ
พูดแต่จริงๆนะร้องแบบสุดยอด
พี่แนนเก่งมาก
เราอย่าได้มองข้ามคนใกล้ตัวที่แบบเข้ามาสอนแต่ละคนนี่แบบ
เป็นสิ่งคุณแนนกันมั้ย
พี่แนนมาสิง
เออใช่ใช่
จะไปสิงเขาทำไม
เออไปสิงเขาเขาอ้วนดิ เอ้ยโมโหเนี่ย ครูแนนเขาเคยแบบเคยตัวใหญ่นะแล้วเขาก็ลดลงมาได้ แต่ก่อนเท่านี้เท่าครูเอ๋อะ
อ้าว
ไกลไปใช่ไหม
เฮ้ยเราไปตัวเล็กนะเว้ย
ได้เราดู
อยู่ดีๆก็ตัวใหญ่ขึ้นมา
กินแล้วไม่ย่อย
กินควายไปสี่ตัว
ชอบแล้วฟังแบบ แล้วน้องแบบทำไมชอบเพลงนี้จังอะไรเงี้ยแบบฟังแล้วแบบไม่รู้ว่าชอบ
ของเพลงมึนๆกับเพลงนี้เลย
แล้วแล้วตอนท่อนท่อนจังหวะมาก็จะจะช่วยกันแหกกับน้องสองคนโยนทิ้งไปเหรอ ฟังให้เธอ แล้วต๊อปก็จะแหกเราก็จะร้องไปถึงก็เออแกก็แหก
พอกันน้องพี่น้อง เออรักกันดีเว้ย
อิ่มสวย
กินเยอะ
ชุ่มเงียบ
ช่วงเด็ดแ
ช่วงอาหารอยู่ในปาก
ดังอื้อ
เสียงแอน
ผมคงอยู่บ้างไม่ได้นะครับผมต้องไปต่อก่อนนะครับ
ครับผมเขา
โอเคครับคุณ Tao
พรุ่งนี้เจอกันครับ
ครับคุณ Tao
คุณ Tao กรุณาไปซ้อมเต้นมา ให้ดีๆ
ไม่ต้องห่วงครับ
อย่างน้อยๆควรจะเท่าเทียมผมครับ
อย่าลืมต้องเปลี่ยนสาย
ต้องไปยืนข้างหลัง
คุณรักจะไม่ผิดหวังในตัวผม
พึ่งกันไม่ได้ คือมันจะจำได้ช่วงสามสี่ห้าหกอ่ะ แค่นั้นอ่ะที่จะทำเอ้ยปึ๊บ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 อ่ะไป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 ไหนต่อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสร็จเอา พอเตะเตะปึ๊บ เขาเตะไปหนึ่งสองเราก็เพิ่งมาสามสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดแปดก็ไม่แปดแล้วเขาไปหนึ่งใหม่ก็เอาไปแล้วไอ้ช่วงเจ็ดแปดหนึ่งสองก็จะเป็นช่วงมั่วแบบ เจอกันที่สามสี่ห้าหก แค่นั้นแหละชีวิต
เบา
เบา
ๆไม่กินนะพี่ ไม่เปรี้ยว ทำอะไร
เออ
คอหัน
เพลงรุ่นเสร็จยัง
อืม
เฟรม
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันมะรืนกลับมาทำให้เสร็จวันอาทิตย์ แล้วก็ ในวันสุดท้ายของ ของสัปดาห์ที่สิบสอง ก่อนปิดบ้านจะมีประเพณีคือเด็กต้องเล่นละคร เรื่อง AF8 ซึ่งจะต้องคิดบทกันเองเล่นกันเอง เด็กๆสามารถเล่นเป็นครูคนไหนก็ได้
หนักเลย
เล่นเป็น commentator คนไหนก็ได้
เล่นได้ทุกคน
เล่นเป็นเพื่อนที่ออกไปแล้วอะไรก็ได้ ส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นว่า อยู่มาแล้วมันคือเหมือนเล่าเรื่องให้คนฟังสะท้อนความคิดในมุมของเรา
กันเองก็ได้ แค่ใครที่ character แบบชัดๆก็เล่นเป็นคนนั้นเงี้ยเขาก็จะสลับ character กันเงี้ย
ก็เป็นเบียร์
เล่นเป็น Kacha
อ่ะเดี๋ยวไกด์ให้ฟังหน่อยนะ บางทีก็จะเริ่มจาก เริ่มจากวันมาออดิชั่น เออแต่ละคนก็จะไปเป็นคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วก็ร้องไปจำท่าเต้นจำวิธีการร้อง จำการแต่งตัวหรือบุค